ฮัลโหล สวัสดีครับกับ Minecraft สำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมเตอร์ก็เดี๋ยวจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา ไม่รู้ดิฮะ วันนี้เราจะมาขุดเหมือง เห็นเตรียมเนี่ย pickaxe มาตั้งเยอะ stone pickaxe แล้วก็ทำการลงเหมืองเลยฮะ อ่ะฮะ ผมจะทำการขุดตั้งแต่ตรงนี้ไปเลย เอาไอ้นี่มาก่อนฮะ เอา pickaxe ตัวหนึ่งตัวอันเดียวไว้ก่อนฮะ แค่อันเดียวไว้ก่อน เพราะว่าผมจะทำการเอาอะไรก็ไม่รู้ ใส่ไว้ในตัวก่อนฮะ อะไรเนี่ย ทำไม gravel มันเยอะจังเลยเว้ย เกมนี้ ดูเหมือนมันจะอยากให้เราขุด gravel มันนะ ก็ขุดไปเถอะ นี่ฮะ gravel หมดแล้ว ขอไปขุด redstone ตรงนี้ เอ๊ะ เป็นอะไรนิดหน่อยนะฮะ อ้าว ไอตูดหมึก อ้าว บังหน้าเราเลย ไอตูดหมึกเอ้ย นี่ เพราะฉะนั้นวางท็อตไปก่อนฮะ เพื่อเป็นความปลอดภัย ปลอดภัยไร้หายห่วง นี่ มาเลย เราไม่กลัวแล้ว ไปเรื่อยๆฮะ ทีนี้ งั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับ password ภาพฮะ ดีดนิ้ว ดีดนิ้วไม่ได้ฮะ ตัด password ภาพฮะ ตัดไปเลย ว้าว เจอทองฮะ เราชอบขุดทองฮะ ขุดทองฮะ ขุดทอง ว้าว ยังเหลือทองให้ด้วยเว้ย ดูเหมือนมันจะไม่หมด แต่มันก็ไม่หมด ดูเหมือนมันจะหมด แต่มันก็ไม่หมดนะฮะ มันมีแถมไว้เฮ้ย นี่ อุดไว้เลย อุดไว้ อุดไว้ อุดไว้เลยนะฮะ นี่ อุดต่อ อุดต่อไป ฮะ วาง ลาวา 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 อะไรมันอุดยากอุดเย็นขนาดนี้ เอ้ย เปลืองบล็อกนะเนี่ย ในที่สุดตรงนี้ก็เจอที่สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ นี่ก็เป็นลาวาฮะ อุดไว้เลย อันตรายฮะ อันตราย เพราะฉะนั้นกลับไปเลยฮะ ครับ เรามาที่เมืองต่อไปนะฮะ ก็เป็นเมืองนี้นะฮะ ขุดไปเลย งั้นก็เป็นการประหยัดเวลา password ภาพฮะ ไม่ต้องดีดนิ้ว โอ้ลาวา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 โอ้ very good เจอลาวาอีกแล้วนะฮะ งั้นไปเหมืองต่อไปกันเลยทำไมไม่เจอ diamond เลยฮะ ไปเหมืองต่อไปเลย อ่ะฮะทีนี้ผมจะมาเป็นเหมืองตัวนี้นะฮะอ่ะฮะ ตรงนี้มี ลาวาไหม เดี๋ยวก่อนที่เรา จะขุดนะ เตรียมบล็อกไว้ก่อนฮะอันตรายอันตราย จริงด้วยลาวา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 ไม่ขุดตรงนี้ฮะไปขุดตรงนั้นนะฮะตรงนั้นตรงนั้น มาขุดตรงนี้เผื่อเจอ diamond นะฮะ งั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับ password ภาพฮะ ครับเจอลาวาอีกแล้วอะไรดวงเราจะสวยขนาดนี้ฮะ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของลาวาตอนนี้กี่นาทีละ19 นาทีอะ กลับไปกลับไปเลยเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับ ไปเลยไปครับ ไปเอา pickaxe มาเพิ่มเติมนะเพื่อเป็นการประหยัดเวลาครับตัดไปเลย อ่ะครับทีนี้เราจะไปทางนี้กันนะฮะ ซึ่งขุดไปเลยผมได้ เอา pickaxe มาแล้วนะ ขุดไปเลย ท็อตผมสามารถ craft เพิ่มเติมได้นะท็อตเนี่ยผมเอาไม้กับ ถ่านมาอยู่ฮะ ขุดไป ครับผมเจอลาวานะฮะเพราะฉะนั้นกลับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาตัดไปตอนกลับเสร็จนะฮะ เข้าไปในหลุมนี้ทีนี้ เข้าไปเลย เพื่อเป็นการประหยัดเวลาฮะ password ภาพฮะ ลาวาอีกแล้วฮะทุกคน อะไรจะดวงซวยขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ แหม น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมก็กลับไปอ่ะ diamond เฮ้ย ตอนนั้นทำไมผมไม่เจอ เฮ้ย ตอนนั้นตาตัว คงจะใช่ diamond ทำไมตอนที่เราจะปิดคลิปทำไมมันมาเจอเว้ยเฮ้ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้น กดเลยนะกี่เม็ด1เม็ดอู้ว้าว2 3 4 5โอ้โห เหลืออีกเว้ย3อันนี้ผมจะเหลือไว้นะฮะ เดี๋ยวเราได้ฟอร์จูนเราค่อยมาขุดมันนะอุ้ย โชคดีจังเลยวะทำไมคลิปนี้เราโชคดีวะ ได้แค่นั้นก็ดีนะฮะดีกว่าไม่ได้ โอ้โหคลิปนี้เราโชคดีเหมือนกันนะเนี่ย ผมขุดมา ทำไมตอนผมทำคลิปเนี่ยทำไมมันได้ไวจังเลยวะขุดมาแค่30นาทีเอง ได้แล้ว โอ้โห diamond กี่เม็ด5 8เม็ดโอ้โหเยอะอยู่นะผมว่า เดี๋ยว ทำ pickaxe ก่อนนะฮะ ทำไมผมถึงเอามา5เม็ดฮะผมมีหนึ่งอย่างนะฮะ ทำ pickaxe นะฮะมันใช้3เม็ดใช่ไหม ผมก็จะทำ pickaxe 3เม็ดนั่น แล้วทีนี้2เม็ดก็จะเอามาทำเป็น โต๊ะ enchant นะฮะ ถ้าเราไม่มีโต๊ะ enchant เราก็ไม่ทันได้ fortune ใช่ไหมล่ะอ่ะ แต่ถ้ามีพวกอะไรที่มันขาย fortune อ่ะก็ซื้อไปเถอะซื้อไป นี่เผาเหล็กนะฮะนี่ ได้เหล็กมานิดหน่อยโอ้โหขอบคุณฮะ โอ้เทพเจ้ามาแจงฮะโอ้ในที่สุดผมก็ได้เหล็ก เอ้ยไม่ใช่เหล็ก diamond เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราคงจะได้ diamond เป็น pickaxe diamond เป็นสิ่ง สุดท้ายของคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะ craft diamond pickaxe โชว์นะฮะ ในที่สุดก็ได้ diamond pickaxe แล้ว เราได้รวยแล้วฮะทีนี้เรามีใช้แล้วเว้ยเฮ้ย เว้ยเฮ้ย เก็บขยะก่อนนะแป๊บ เก็บขยะเสร็จแล้วนะฮะเอาถ่านใส่มันนะฮะ เก็บขยะเสร็จแล้วแล้วเราก็จะทำการ เอา diamond ออกมานะฮะ อ๋อ เราได้ diamond pickaxe เป็นชิ้นแรกนะฮะ ครับ ครับไม้มา แล้วเราก็ทำแบบนี้ แล้วเราก็ทำแบบนี้นะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า Diamond pickaxe นะฮะ เราได้มาแล้ว ตึงโอ้ diamond pickaxe ชิ้นแรกในการเอาชีวิตรอดครั้งนี้นะฮะ โอ้ ดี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 ซะเหลือเกิน อ่ะ เก็บ diamond ไว้ก่อนนะ diamond pickaxe เก็บไว้ diamond เก็บไว้ไอ้นี่เก็บไว้ เก็บไว้ ขยะอะไรเก็บไว้หมด เก็บไว้ให้หมดเลยฮะ พวกนี้เป็นขยะฮะ นี่ ว้าว เพราะฉะนั้น แหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะ ผมขอกลับไปคลิปอย่างเท่านี้แล้วก็แล้วกัน ขอบคุณที่ติดตามชมฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ มีคลิปมามันก็จะมีให้กดอยู่นะฮะ ก็กดกดไปเหอะ มันจะเป็นคลิปตอนต่อไปฮะ ก็กดกดไปเหอะ มันจะเป็นคลิปตอนต่อไป กดไปเลย